สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ป๊อบเป้ย ลาครั้งสุดท้าย ป๊อบนิธิ เป้ย ส่งเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ณ บ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยา ครั้งสุดท้าย ต้องบอกว่าล่าสุด ป๊อบนิธิ เป้ยปานวาด นั้นก็ได้เดินทางมาบ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อส่งเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ครั้งสุดท้าย นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหม เมื่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้เสียชีวิต หมดสติจากภาวะฮีทสโตรก โดยตระกูลอัศวเหม ได้จัดงานศพ ณ บ้านขาว ริมอ่าวเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ และตั้งสวดอภิธรรม เจ็ด วัน ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนสนิท อย่างเป๊กสัณณ์ชัย จินจริน ปีเตอร์คอป และเหล่านักการเมืองดัง อย่างบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ได้เดินทางมาเป็นพิธีสวดอภิธรรมคืนแรก และล่าสุด ป๊อบนิธิ เป้ยปานวาด นั้นก็ได้เดินทางมาบ้านขาว ริมอ่าวเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อส่งเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ครั้งสุดท้าย โดยป๊อบนิธิ นั้นก็ได้โพสต์อาลัยสั้นๆว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอัศวเหมนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ